คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะไปรถเสียที่ไหนต่างจังหวัดมีคนช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง เปลี่ยนแบตเตอรี่น้ำมันหมดกุญแจหายเปลี่ยนยางอะไหล่นะคะรถยกฟรีให้50 กิโลแรกนะคะ อันนี้ให้ไปด้วยจากทางร้านบอยรถบ้านนะคะ